ใครเป็นบ้างที่ต้องพยายามที่ต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นที่ต้องแบบว่าโอ้โห ทำทุกอย่างเพื่อความรักทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักทำทุกอย่างเลยเขาก็ไม่ได้สนใจและตอนที่เราทำเราทำ based on เพราะว่า ทำแล้ว เขาจะรักเรา จริงไหม คุณทำในเรื่องที่บอกว่าคุณบอกว่าฉันทำแล้วนะฉันพยายามทุกอย่างให้เขารักแล้วนะฉันทำแล้วนะ based on ตอนที่คุณทำคือ based on คือทำให้เขาสนใจทำให้เขารักคุณแต่คุณไม่รักตัวเอง คุณไม่มีความสุขก่อนเหมือนคุณเดินบนเปลือกไข่ไม่นานไข่มันก็แตกเดินเบาแค่ไหนไข่ก็ย่อมแตกเหมือนกันเพราะคุณหนักกว่าเปลือกไข่ความรักเหมือนเดินบนเปลือกไข่อ่ะมันเปราะบางมากอ่ะฉันอุทิศตนเพื่อเธอความรักมันถึงพังแต่เมื่อไหร่ที่คุณทำ ใน based on ที่ฉันมีความสุขที่ฉันจะทำให้คุณฉันไม่มีความสุขฉันก็ไม่ทำฉันกลับมามีความสุขกับตัวเองดีกว่าและถ้าเกิดว่าฉันมีความสุขกับตัวเองไม่ได้คุณก็ไม่มีความสุขกับฉันเหมือนกันดังนั้นฉันขออยู่กับตัวเองแบบเงียบๆให้มีความสุขก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันคนที่มี healthy relationship จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ทุ่มเททุกอย่างเพื่ออีกฝ่ายจนเกินไปเราอาจจะ ไป take care ใส่ใจเขาได้แต่ based on ของการใส่ใจนั้นฉันอยากทำด้วยความสุขของฉันด้วยนะจิตวิญญาณมันลิงก์คุณเสมอแต่คุณตามมันไม่ทันเมื่อไหร่ที่คุณฝืนฉันทำเพื่อเขา ฉันทุ่มเทแล้วนะ ฉันพยายามแล้วนะฉันลำบากเพื่อเขาขนาดนี้แล้วนะเขายังไม่รักฉันเลยเฮงซวยเพราะคุณทำเพราะว่าคุณอยากได้รับการยอมรับจากเขาเขาไม่ได้ขอให้คุณทำคุณไปตะบี้ตะบันทำให้เขาเองผู้หญิงหรือว่าใครก็ตามที่ทำให้ผู้ชายเยอะๆตามจีบแล้วนะ หนูทุ่มเททุกอย่างแล้วนะหนูทำทุกอย่างแล้วนะไอ้คำเนี้ย มันบ่งบอกสู่สภาวะจิตภายในของเขาว่าเขาทำ เพราะว่าเขาต้องทำเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาอยากจะทำเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขารู้สึกรักที่จะทำคนที่ได้รับสิ่งนั้นก็ สัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำสิ่งนั้นจริงๆกูทำไปส่งๆอย่างนั้นหน้าที่แฟนก็ทำหน้าที่แบบนั้นทำขนาดนั้นมันยังไม่รักฉันเลยมันก็ไม่รักหรอกเพราะมันรับรู้พลังงานจากคุณมันเห็นว่าคุณก็ไม่ได้ตั้งใจทำขนาดนั้นและจริงๆนะเวลาที่เราพยายามมากแสดงว่าเราก็ไม่ได้รักเขามากขนาดนั้นนะถ้าเรารักเขาจริงๆเราไม่ต้องพยายามขนาดนั้นด้วยอะเราแค่เป็นตัวเองเขาก็รักแล้วอะมันไม่ต้องฝืนอะไรมากอะแต่เมื่อไหร่ที่เราจะต้องพยายามขนาดนั้นน่ะมันฝืนทั้งเขาและฝืนทั้งเรายิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บรักไม่ช่วยอะไรเลย
จำเอาไว้นะ เมื่อเรารักตัวเองเป็น เราจะไม่เหนื่อยเรื่องความรัก และเราจะไม่เหนื่อยในการที่ต้องพยายามเพื่อใคร ใครสนใจที่จะรักตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นจิตมหาราณีที่ทำให้ผู้ชายโหยหาคลั่งไคล้อยากเป็นทาสรักคุณนะคะ ในคลาสนี้รีบลงด่วนๆนะคะ ตอนนี้ราคาเต็ม 39,000 ปรับโปรโมชั่นเหลือพิเศษเพียง 12,555 บาทนะคะ จำกัดเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันในคลาส LADYMAY จัดเต็ม train คุณให้สะใจแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ bye.